ก่อนหน้านี้นายอิสดา สวรสผู้อำนวยการททท.สำนักงานตราดได้โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลตราดโดยการนำเสนอเกาะขายหัวเราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยทำงานร่วมกับกลุ่มบริษัทในเครือบรรลือกรุ๊ปผู้ผลิตหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะทำให้เป็นที่สนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวมาที่อำเภอเกาะกูดโดยเฉพาะเกาะหมากปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปโหนนั่งและโน้มกิ่งต้นตะบันไม้เก่า 80 ปีบนเกาะขายหัวเราะทำให้กิ่งหักรากถูกเหยียบจนได้รับความเสียหายนั้นซึ่งส่งผลต่อความแข็งแรงและความอยู่รอดของต้นตะบันซึ่งหากเรายังปล่อยให้มีการท่องเที่ยวในสภาพนี้ต้นตะบันไม่น่าอยู่รอดจึงควรที่จะจำกัดนักท่องเที่ยวเข้าชมหรือการเข้าชมเป็นฤดูกาลรวมทั้งต้องรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวรู้จักการอนุรักษ์และดูแลแหล่งท่องเที่ยวด้วยเพราะเกาะขายหัวเราะรองรับนักท่องเที่ยวได้แค่ 5 คนเท่านั้นเมื่อไปอยู่บนเกาะททท.สำนักงานตราดจึงทบทวนในเรื่องของการส่งเสริมจุดขายการตลาดของเกาะขายหัวเราะใหม่เพื่อให้เกิดความรู้สึกสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวและสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกร่วมในการรักษาแหล่งท่องเที่ยวโดยจะร่วมมือกับหน่วยงานอื่นเพื่ออบรมให้ชุมชนสามารถเล่าเรื่องของเกาะขายหัวเราะในมุมมองใหม่ให้กับแหล่งท่องเที่ยวของเกาะหมากรวมทั้งการสร้างกิจกรรมเพื่อสังคมเช่นให้นักท่องเที่ยวเป็นจิตอาสาด้วยการปลูกปะการังและหญ้าทะเลซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่ดีในการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตราด